เวทนี้น้ำหนักนี้ถือว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะฮะ วันนี้จ่าเจตก็มาแล้วโอ้โหวันนี้มาลุ้นหลายคนครับจ่าเจต สมหวังบ้างผิดหวังบ้างครับตามธรรมดาจังหวะมวยครับ นี่ก็เป็นลูกศิษย์รุ่นใหม่ครับ จากเพชรบุรีครับยอดปกรณ์ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับ รุ่นน้องครับปีนี้อายุสิบแปด ก็เป็นเด็กสร้างรุ่นใหม่ของจ่าเจตครับแล้วก็สารวัตรสาวครับ ส่วนมุมน้ำเงิน ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกพ่อพญาเสือครับ รุ่นพี่วัยยี่สิบห้าปี
นะครับรูปร่างช่วงชก ดูว่าฝ่ายแดงจะได้ลอยกว่าหน่อยนะครับยอดปกรณ์ฝ่ายน้ำเงินนั้นก็บอกว่าอาวุธแรงทุกลูกนะครับค่อยๆขยับเข้าหาเลยเสียเปรียบรูปร่างนะครับไปยืนคุยไม่ได้แล้วครับค่อยๆขยับเข้าไป ยอดปกรณ์ก็การมวยนิ่งชกในเกมตั้งรับแล้วครับ
ท่าทางเอกการมวยสบายๆครับยอดปกรณ์ เปิดโอกาสให้พลอยรุ่งเพชรเดินหน้าเข้าไปหาก่อนครับนี่นะครับ พยายามเดินบีบรุ่นน้องครับพลอยรุ่งเพชร ก็ถือว่าอาวุโสกว่าครับดูว่าคู่ ในไฟต์นี้จะได้ผลหรือเปล่าครับพลอยรุ่งเพชร
ถีบไว้ก่อนแล้วครับ ลูกถีบยาวๆขวาหลังของ ยอดปกรณ์นะครับ ซ้ายหน้ากระแทกไว้ครับถีบไว้ ก็ยกแรกครับยังดูไม่เร่งเกมทั้งคู่ครับ แข้งขวาพยายามเตะทักทายไปนะครับ แข้งขวาของมุมน้ำเงินอย่างพลอยรุ่งเพชรครับ บ้านใกล้เรือนเคียงเลยนะครับเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปเรื่อยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่รีบร้องยังไม่เร่งออกอาวุธกันมีเตะขวาต่อยขวาครับพลอยรุ่งเพชร ฝ่ายแดงค่อยๆขยับนะครับ แล้วก็มีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้ยอดปกรณ์ยังไม่รีบร้อนด้วยกันยกแรกแต่ก็เริ่มออกอาวุธกันประปรายแล้วนะครับยอดปกรณ์นี่ยาวกว่านะครับหมัดขวาตรงๆนี่ก็ถือว่าอันตรายใช้ได้ครับ
นี่ครับพลอยรุ่งเพชรก็พยายามเดินหน้าเข้าไปหา ยอดปกรณ์นี่เมื่อสักครู่นี้มีจังหวะทิ้งหมัดก็ดูว่าเริ่มจะเห็นเนื้อเห็นน้ำครับจังหวะต่อยหมัดของยอดปกรณ์ พลอยรุ่งเพชรก็ขยับโยกเข้าไปหาต่อครับ ทิ้งหมัดซ้ายมายอดปกรณ์ ปักหลักรออยู่กลางเวทีครับยอดปกรณ์รถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับ
กระโดดต่อยหมัดไปเลยนะครับ ทิ่มไปดื้อๆทิ่มไปตรงๆนะครับ อ่านี่ครับแม่เล็งกันนานไปหน่อยครับ กรรมการบอกว่าแม่ใส่กันหน่อยครับ หมัดขวามาครับพยายามทิ้งนะครับหมัดขวาของยอดปกรณ์ครับ
ยกแรกก็ต้องเริ่มออกอาวุธกันนะครับ จดจดจ้องจ้องกันเยอะไปก็ไม่ดีนะครับอ๋อเบียดเข้าไปเสียเปรียบรูปร่างพลอยรุ่งเพชรนะครับยอดปกรณ์นั้นชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบแล้วก็หมัดขวาตรงนี้คอยบวกถือว่าเกมการชกน่าจะสนุกแล้วครับต้องรอดูในยกต่อๆไปนะครับเชื่อว่าคู่นี้นี่เร้าใจใครพลาดก็มีสิทธิ์ลงเปได้เหมือนกัน เริ่มจะเร่งเกมแล้วครับพลอยรุ่งเพชรค่อยๆขยับเข้าไป ยอดปกรณ์ก็มีลูกถีบสายหน้านี่ทำงานได้ดีนะครับเบียดนี่เลยครับขวายาวๆขยับไปแล้วนะครับขวาโต้คืนเหมือนกัน ต้องเดินขยับเข้าหาเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับยอดปกรณ์ก็มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีแข้งมีหมัดขวาตรงๆนี่รบกวนอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
นี่แหละครับถือว่ายกแรกนี่ก็เห็นฝีไม้ลายมือกันพอสมควรครับ มั่นใจเหลือเกินว่ายกที่สองนี่เกมการชกนี่น่าจะดูเดือดขึ้นมาหลายช่วงตัวครับ รู้จักกันมาพอสมควรก็จากนี้ไปก็ต้องเน้นต้องเค้นมากขึ้นครับคุณเอกครับ
อ่ะมันเน้นกันหน่อยครับยกที่สองปล่อยตัวมาตรงนี้ครับเตะขวาไปครับ พลอยรุ่งเพชร ยอดปกรณ์ก็มองหาจังหวะอยู่เลยครับซ้ายหน้าพยายามกระแทกไปครับ
เริ่มจะเดินเข้าหาเหมือนกันนะครับยอดปกรณ์รูปร่างนั้นสูงยาวใหญ่ด้วยแต่ว่าไปยืนตั้งรับโดนขยับครับโอ้โหพลอยรุ่งเพชรขยับเข้าไปแล้วก็ออกแข้งขวาสวยครับเม็ดนี้ มาดูว่าจะเร่งเกมเมื่อไหร่นะครับยอดปกรณ์รูปร่างนั้นได้เปรียบอยู่แล้วครับต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับทรงนี้
ถึงนาทีนี้เป็นฝ่ายน้ำเงินครับขยันกว่าครับ พลอยรุ่งเพชรครับต่อเล็กต่อน้อยไปเรื่อย ยอดปกรณ์ก็นานๆโต้มาทีครับได้คนละอย่างครับขยันนี่อยู่น้ำเงินครับแต่ลูกหนักนี่อยู่ที่ยอดปกรณ์มุมแดง แพ้ชนะนี่ดูกันยาวๆครับมวยคู่นี้อ้าวแล้วครับแหมลูกนี้ยังไม่ได้ครับพลอยรุ่งเพชร พยายามเติมเกมตลอดครับ
จ้องหาจังหวะโอ้นี่ครับแม่เตะขวาไปครับ ยอดปกรณ์หมัดขวาพยายามต่อยนะครับ พยายามชวนทะเลาะตลอดนะครับ ออกได้ออกครับจิ้มขวาลำตัว หมัดขวามาจิ้มลำตัวอีกทีหนึ่งครับอืมหลบหลีกแต่ยังไม่คืนนะครับพลอยรุ่งเพชร
เริ่มจะเห็นช่องเห็นทางกันแล้วเลยครับคู่นี้พอเริ่มออกอาวุธนี่เซียนมวยก็ส่งเสียงเชียร์กันสนั่นเอาแลกกันแบบนี้นะครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนยอดปกรณ์นั้นชกในเกมตั้งรับรูปร่างยาวนะครับพลอยรุ่งเพชรก็ขยับเข้าไปมีแข้งขวาหมัดขวาโอ้โหเกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีครับ
นี่แหละครับก็ได้คนละอย่างดีคนละแบบครับ ยอดปกรณ์ใจเย็นไม่ได้ครับอยู่ในช่วงปลายยกที่สอง พลอยรุ่งเพชรก็อ้าวแล้วก็แม่ทิ้งหมัดขวายังไม่ได้ครับอ้าว เริ่มจะมีการเน้นมากขึ้นครับจังหวะออกอาวุธ ยอดปกรณ์จอกนี้มาเอาเตะขวามาเตะขวาอ้าวครับต่อยขวาเตะขวามาตามครบสูตรครับยอดปกรณ์
เริ่มจะออกกันมากขึ้นแล้วครับ ลูกเจ็บๆครับแข้งขวาเตะมาโต้คืนด้วยแข้งขวาครับ ขยับเข้าไปครับ ซ้ายหน้าพยายามจิ้มพยายามกระแทกครับหมัดขวาหลังของ ยอดปกรณ์ครับ นี่ครับตบซ้ายเตะขวาครับพลอยรุ่งเพชร
ต้องโมโหกันให้มากกว่านี้นะครับเริ่มโมโหกันเมื่อไหร่นี่เห็นเรื่องเลยแหละครับอ่ะขยับเข้าไปยังเดินเหมือนเดิมนะครับมีเตะขวาต่อยขวายอดปกรณ์นี่ยาวนะครับจะก้มลงไปต่อยท้องนะครับอ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกัน ยังไม่เร่งออกอาวุธกันเท่าไหร่นะครับมวยคู่นี้ยกนี้ออกมานี่เปิดเกมเลยครับยอดปกรณ์รูปร่างได้ใหญ่นะครับต้องชวนทะเลาะแหละครับไปยืนคุยนี่โอ้โหเร็วด้วยนะครับพลอยรุ่งเพชรนี่มีแข้งขวาต่อยขวาแรงครับ
นี่แหละครับถูกต้องครับรูปร่างได้เปรียบต้องเดินเข้าหาครับยอดปกรณ์ ใหญ่กว่าสดกว่าครับแต่ถ้าเกิดไปอยู่ห่างๆยืนแบบจ้องไปจ้องมานี่ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ ดูว่าทีมงานก็พยายามกระตุ้นครับยอดปกรณ์ยกนี้ต้องเดินเข้าหาครับ
วงในครับแทงซ้ายแทงขวาครับแทงเข้าซ้ายเจอแข้งซ้ายคืนมาครับ เดินกดดันเลยครับยอดปกรณ์อ้าวต่างคนต่างเตะหมัดขวายอดปกรณ์หมัดขวามาแล้วหนักๆของในได้หมัดขวาใบเบิกทางครับ เสียบไม่เสียบแทงไม่แทงครับไล่แขนสู้กันอยู่เอาเจอแทงไปก่อนของพลอยรุ่งเพชรครับ แล้วดูครับแกโหนตัวหนีบเอาไว้เลยครับปิดเกมคู่ต่อสู้
ดูว่าพลอยรุ่งเพชรนี่หลักเหลี่ยมเชิงจะได้เปรียบนะครับออกนี่ออกเนื้อเนื้อเน้นๆแต่ว่าตอนนี้ยอดปกรณ์เริ่มได้ใจนะครับมีหมัดขวาวงในขวางได้นี่โอ้โหแทงเจ็บนะครับแต่ต้องขยันกว่านี้นะครับต้องเบียดให้ถึงตัวไปยืนคุยนี่ดูนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิง ไม่ธรรมดาแล้วครับพลอยรุ่งเพชร
นะครับโอ้ยยอดปกรณ์ลูกนี้โอ้โหลูก พอโดนไปเสียหลักล้มลงไปครับอ่ามีต่อยตามน้ำนิดนึงครับถือว่าเป็นลูกติดพันครับไม่ว่ากันนะครับลุกขึ้นมาสู้ต่อครับยอดปกรณ์เดินหน้าลุยต่อ พลอยรุ่งเพชรตอนนี้ก็คอยเลาะคอยเล็มครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับเปิดโอกาสให้ยอดปกรณ์เดินหน้า เดินหน้าทักทายไปก่อนครับยอดปกรณ์เสียบซ้ายเข้ามาเอาละครับจังหวะที่ออกนี่เน้นทุกดอกครับยอดปกรณ์ตอนนี้
พยายามเดินเสียบวงในแล้วครับยอดปกรณ์ครับ ส่วนพลอยรุ่งเพชรก็พยายามยกขึ้นมาขวางเอาไว้ครับ ขวาเตะเจาะนี่ครับ โอ้โหเอาซะสะอาดเลยครับก้นจำเบาลุกขึ้นมาครับพลอยรุ่งเพชรถีบไปครับยอดปกรณ์ เดินเข้าหาแล้วครับ หมัดมาหมัดคืน
ยอดปกรณ์เนี่ยเวลาเร่งทำเกมก็ทำได้ดีนะครับอาวุธมวยหนักแรงทุกลูกนะครับทั้งหมัดทั้งเข่าดูจังหวะการปล้ำในโอ้โหดูว่าโดนเข้าไป ทำท่าจะอ่อนแรงลงไปเหมือนกันนะครับพลอยรุ่งเพชรเริ่มจะช้าครับอยู่ที่ว่ายอดปกรณ์จะเปิดเกมเร็วเมื่อไหร่เท่านั้นแหละครับเบียดเข้าไป ยังได้เหลี่ยมมาช่วยครับ
โอ้นี่แหละครับยอดปกรณ์เดินหน้าแล้วทำได้ดี พลอยรุ่งเพชรก็ทำท่าจะเสียขบวนครับตั้งรับโต้คืนไม่ทันครับ เป็นจังหวะที่ยอดปกรณ์นี่เริ่มจะเร่งเริ่มจะได้ชุดใหญ่ๆครับ ยอดปกรณ์ตอนนี้กลายเป็นมวยได้ใจครับเดินหน้าลุยต่อ พลอยรุ่งเพชรเตะขวา ดักเอาไว้ครับอ้าวพลิกออกซ้ายขวาแล้วก็วางแข้งขวาครับทางด้านพลอยรุ่งเพชร
เดินลุยต่อครับความแข็งแรงความใหญ่ของยอดปกรณ์นะครับ พยายามศอกดักมาเหมือนกันนะครับแทงซ้ายแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายพลอยรุ่งเพชร อ่าชุดนี้ได้ไปครับหมดยกที่สาม หินกว่ากันครับ ยกที่สี่นะครับมุมแดงยอดปกรณ์ครับน้ำเงินพลอยรุ่งเพชรครับ
คู่นี้ดูว่าใครเดินทำนี่ได้เปรียบเลยนะครับจังหวะพลอยรุ่งเพชรเดินทำนี่ยอดปกรณ์ก็ทำท่าจะหยุดแต่พอนี่แหละครับยอดปกรณ์พอเบียดเข้าไปพลอยรุ่งเพชรก็ทำท่าจะหยุดเหมือนกันนะโอ้ยโดนกระจับนะครับเอา ชกกันต่อนะครับไม่สนแล้วครับเบียดเข้าไปเหมือนเดิมค่อยๆขยับเข้าไป ดูอาวุธดูความรุนแรงนี่ถือว่าใกล้เคียงกันแหละครับ
ยอดปกรณ์ไปเดินช้าก็รับแข้งขวาครับเอาเตะขวาขึ้นมาได้คนละดอกครับยอดปกรณ์ได้มางามๆครับคนละแข้งสองแข้งพยายามกวาดเอาแล้วครับตอนนี้ไม่ล้มแล้วครับพลอยรุ่งเพชรพยายามสาวมาแล้วก็เตะขวาเข้ามา เป็นช่วงจังหวะที่พลอยรุ่งเพชรก็เร่งเครื่องขึ้นมาทำได้ดีด้วยครับ
เดินขยับเข้าไปครับ ถีบนำไปก่อนนะครับยอดปกรณ์ พลอยรุ่งเพชรก็พยายามถีบสกัดเอาไว้ครับ มีจังหวะทำจังหวะผ่อนนะครับ ออกไม่ออกครับออกไม่ออกขยับเข้ามาขยับเข้ามาเจอแข้งเตะซ้ายคืนไปครับเจอแข้งขวามาครับ ขวาสุดท้ายแข้งของยอดปกรณ์
ดูว่าต่างฝ่ายต่างโดนให้กันทั้งคู่นะครับอยู่ใครจะขยันใครจะแม่นกว่ากันเอาขยับเข้าไปโอ้ยอดปกรณ์นะอาวุธก็แรงนะครับ พลอยรุ่งเพชรก็แรงทุกลูกเหมือนกันถ้าเดินทำนี่น่ากลัวเลยครับแต่ว่าไปชกในเกมตั้งรับ อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับออกแข้งขวาสวยๆนี่แหละครับแทงดูนะครับพอทำได้นี่โอ้ยอดปกรณ์ก็ทำได้จะหยุดคู่นี้นี่คู่ขี้ครับ
นี่นะครับบีบหัวใจตลอดเวลาครับมวยคู่นี้ยอดปกรณ์อ่าไล่ขึ้นมา จับในได้คล้องในแล้วเด้งเข่าซ้ายครับยอดปกรณ์ได้มาสองดอกครับวงในพลอยรุ่งเพชรให้วงในนี่ไม่ค่อยทันนั่นครับโต้คืนดักเสียบคืนไม่ทันครับพลอยรุ่งเพชร
ขยับเข้าไปครับ ยอดปกรณ์ เตะลูกนี้ไม่โดนนะครับ เดินแล้วเล็งแล้วคิดช้าไม่ได้ครับอืมพลอยรุ่งเพชรนี่ครับเล่งลูกฉาบฉวยครับ เตะซ้ายพยายามมาใส่จังหวะครับรอดักตีหัวเข้าบ้าน
นี่แหละครับได้คนละอย่างครับยอดปกรณ์ได้ลูกเดินพลอยรุ่งเพชรนี่ได้ลูก ขยันลูกสวยงามก็เอาแล้วครับจับวงในมา ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกเร็วครับเอา มาหาความชัดเจนกันต่อที่กลางเวทีกรรมการเสมอชกต่อครับ
ต้องค่อยๆขยับเข้าไปบ้างนะครับยอดปกรณ์นี่พอโดนแล้วทำท่าจะหยุด ทำให้พลอยรุ่งเพชรนั้นมีจังหวะออกแข้งสวยๆ เกมการชกยังถือว่าคู่ขี้นะครับสถานการณ์นี้ชิงดำแน่เลยครับมวยคู่นี้เบียดกันแบบนี้นะครับยอดปกรณ์ขยับเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนดูช้าเอา โอ้โหพลอยรุ่งเพชรเองนี่ก็ขยับขยับแข้งไม่ออกนะครับยังถือว่ายังคู่ขี้กันนะครับมาตัดสินกันยกสุดท้ายแน่ครับโอ้โหดูนะครับจังหวะทำได้ก็ทำได้ดีครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้าย ถือว่าชิงดำเลยครับมวยคู่นี้
มาลุ้นกันต่อครับ ยกนี้ทางด้านพลอยรุ่งเพชรนี่ไม่ถอยแล้วครับพยายามเดินไปเกมเข้าหา ยอดปกรณ์ก็เตะขวาเอาแล้วครับเตะขวาขึ้นมาได้คนละเม็ดได้คนละดอกงามๆทั้งคู่ครับ
พยายามต่อยลำตัวไปนะครับ แหมทีมงานมุมแดงสั่งให้เดินครับแต่ตอนนี้โดนชิงมาก่อนครับ ให้เดินจับเข่าวงในครับให้มุมแดงทำแบบนั้นแต่นี่ครับโดนชิงขยับมาต่อยหมัดครับพลอยรุ่งเพชรพยายามต่อยคืนครับ
พลอยรุ่งเพชรนี่มีหมัดขวานะครับกอยทิ่มเอาไว้นี่แหละครับมาดูวงในจับปล้ำไหนเขาไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับอาศัยจังหวะออกแข้งสวยๆพลอยรุ่งเพชรอยู่ที่ยอดปกรณ์แล้วนะครับจะเดินเบียดถึงตัวหรือเปล่าทีมงานนี่บอกให้เดินให้ชนอย่างเดียว
นี่ครับทีมงานสั่งให้เดินครับยอดปกรณ์ นี่ทำตามใบสั่งครับจับในมาเอาแล้วครับจังหวะเสียบยังเสียบไม่ได้ครับยอดปกรณ์ เจอลูกกระดูกลูกเก่าเกมของพลอยรุ่งเพชรเข้าไปก็ทำท่าจะอึดอัดเหมือนกันครับ
เดินต่อครับ พยายามเตะเตะตัดล่างไปเตะขวาอีกทีครับ มาถึงตัวโดนชิงตีมาก่อนนะครับพยายามยกขึ้นมาเสียบคืนเหมือนกันครับ อ่าแงะมาก่อน เอายังไงครับอืมอ่า ต่างคนอ้าวต่างคนต่างไม่เดินหรือเปล่าครับพลอยรุ่งเพชรเดินซะเองอ่ะ เดินเข้าไป โดนถีบไว้ก่อนครับ โดนถีบไว้อีกทีหนึ่งครับเตะซ้ายพลอยรุ่งเพชร
พลอยรุ่งเพชรนี่ก็พยายามจะฮึดออกแข้งนะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับ โอ้โหเอาพอหลุดนี่ก็โดนแข้งขวาเหมือนกัน หันมามองพี่เลี้ยงนะครับว่าเอายังไงพลอยรุ่งเพชรพี่เลี้ยงบอกอีกหน่อยต้องเดินต่อแล้วครับต้องทำให้เป็นชุดต้องฉายให้เห็นแล้วครับ นี่แหละครับถ้าเดินช้าก็จะโดนแบบนี้อาวุธก็ไม่แพ้นะครับแต่ว่าขาดลูกต่อเนื่องครับ
นี่แหละครับ ลูกต่อเนื่องเลยว่าชุดใหญ่ๆชุดโชว์ชุดฉายต้องมาครับพลอยรุ่งเพชรเวลายังพอมีเหลืออีกหนึ่งนาทีเต็มๆพลอยรุ่งเพชรก็พยายามรวบรวมกำลังในช่วงสุดท้ายครับเดินหน้าลุยเข้าไปหา ส่วนยอดปกรณ์ก็ตอนนี้ถือว่าพอใจผลงานครับ แต่ก็จะบอกว่ารับเยอะก็ไม่ดีครับมีโอกาสโดนแซงได้เหมือนกัน
พยายามต่อยหมัดเข้าไปครับ พลอยรุ่งเพชร ต้องเร่งแล้วครับสถานการณ์บีบบังคับอะครับ เดินอีกหรือเปล่าครับอืมพอแล้วหรือเปล่าเอาไม่พอครับเดินเข้าไปครับปาดเหงื่อสักทีเอา ถีบไว้ก่อนครับเจอนี่ครับแข้งขวาขึ้นไปครับพลอยรุ่งเพชร
อาวุธมวยก็ดีนะครับแต่มันไม่ต่อเนื่องนะครับพลอยรุ่งเพชร ทำให้ ยอดปกรณ์นี่อาศัยรูปร่างคอยดักถีบดักเตะคุมเกมเข้าในขวางเอาไว้ดูนะครับโอ้โหกดเอาไว้อยู่เลยนะครับสถานการณ์นี่น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้ต้องมีหมัดมีศอกนะครับต้องเร่งนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ พลอยรุ่งเพชรไปเดินช้านี่ดูว่าเกมนี่จะสงบไปแล้วครับบนเวทีครบห้ายกเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนนะครับแล้วก็ หันไปชูมือให้ยอดปกรณ์ รถสวยจ่าเจตสายพริ้วนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกครับ